คุณจิรายุคะ มีผู้หญิงหอบลูกมา บอกว่าเป็นลูกของคุณจิรายุค่ะ
อะไรนะ ลูกของผม
มิวสองคนเลยเหรอ
พี่มิ้วนี่ลูกของเราค่ะพี่มิวนี่ลูกของเราต่างหากดูสิลูกของเรานะคะพี่มิ้ว
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะให้ตามิวเซ็นรับรองบุตรทั้งสองคน
คุณแม่
Lovely Family TV
สวัสดีค่ะ บริษัท แอล เอฟ ที ยินดีต้อนรับ ดิฉันนางสาวสร้อยฟ้ารับสาย ไม่ทราบว่าติดต่อแผนกไหนคะ ค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณหนู สวัสดีค่ะท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านรอง สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ
คุณหนู เป็นยังไงบ้างคะ พี่ฟ้าคิดถึงจังเลย ดูสิ ยิ้มให้พี่ฟ้าด้วย
ฟ้า เธอจะไปเลี้ยงสักวันไหมล่ะ
ไม่ไหวค่ะคุณออม หนูชอบเล่นกับเด็ก แต่เลี้ยงเด็กไม่เป็นค่ะ
จ้า
ป่ะพาตาหนูขึ้นข้างบนกันดีกว่า
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
ไปก่อนนะฟ้า
ค่ะคุณออม
ดูสิคะคุณแม่ สงสัยอามี่จะชอบที่เขาได้มาเที่ยวบริษัทของคุณพ่อ
นั่นน่ะสิ เออ พูดถึงคุณพ่อของน้องอามี่ เมื่อก่อนนี้ร้ายจริงๆเลยเนี่ย ติดเพื่อน เจ้าชู้
คุณแม่
ทำไม แม่แทงใจดำหรือไง
นั่นมันเมื่อก่อนค่ะ ตอนนี้เสือตัวนั้นได้กลับตัวกลับใจแล้วค่ะ
ฮัลโหล ว่าไงคุณฟ้า
คุณจิรายุคะ มีผู้หญิงหอบลูกมา บอกว่าเป็นลูกของคุณจิรายุค่ะ
ฮะ อะไรนะ ลูกของผม
ใช่ค่ะ ลูกของคุณจิรายุ
ลูกของฉันเป็นลูกของคุณจิรายุ แต่มันไม่ใช่
ใครบอกไม่ใช่ เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณจิรายุ ลูกของแกนั่นแหละ ไม่ใช่
ลูกฉันน่ะใช่ แต่ลูกของแกน่ะไม่ใช่
ลูกของฉันใช่ เพราะลูกของฉันเป็นลูกของคุณจิรายุ
ของฉันนะคะ
ของฉัน
ไม่ใช่
ของฉัน ไม่ใช่ ของแกไม่ใช่
คุณจิรายุคะ รีบลงมาเถอะค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะมีเรื่องกันแล้ว
โอเค โอเค เดี๋ยวผมเอาไป
มิวสองคนเลยเหรอ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับคุณแม่
พี่มิว
บีม ว้า
พี่มิว พี่มิวนี่ลูกของเราค่ะพี่มิวนี่ลูกของเราต่างหากดูสิพี่มิวลูกเราน่ารักไหมคะพี่มิวดูสิลูกของเรานะคะพี่มิวหน้าตาน่าเอ็นดูมากเลยนะเหมือนพี่มิวมากเลย
ตะมิวที่เขาเล่ามาเป็นความจริงหรือเปล่า
เออ ผมก็ไม่แน่ใจครับคุณแม่
พี่มิว ทำไมถึงพูดแบบนี้
ใช่ ไม่รักวาวาไม่ว่า แต่อย่ารังเกียจลูกของเราเลยนะพี่มิว
ไหนขอฉันอุ้มหลานหน่อยได้ไหม
ไม่ค่ะคุณแม่ จนกว่าพี่มิวเขาจะเซ็นยอมรับว่าเป็นลูกของเขา
แต่เด็กร้องใหญ่แล้วนะตอนนี้
ร้องก็ปล่อยให้ร้องไปค่ะคุณแม่เพราะเขาเจ็บที่คุณพ่อเขาไม่ยอมรับ
ตอนนี้เด็กน่าจะอยู่แล้ว พวกเธอพาไปที่ห้องข้างๆก่อนก็ได้นะ
ไม่ คิดจะวางแผนไล่ฉันกับลูกหรอ ไม่มีทาง
หัวเด็ดตีนค่ะ ฉันก็จะไม่ไปไหน จนกว่าจะได้ลายเซ็นพี่มิวมารับรองบุตร
เอาล่ะเอาล่ะ เรื่องนั้นฉันรับปากว่าจะหาทางออกให้ ตอนนี้เด็กหิวมากแล้วห่วงสุขภาพเด็กก่อน
ก็ได้ค่ะ
ที่รัก เขาขอโทษนะ
เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาสำนึกผิด เราต้องหาทางแก้ไขกันก่อน แล้วถ้าเด็กสองคนนั้นเป็นลูกของพี่มิวจริงๆล่ะ
ว่าไงล่ะคะคุณแม่ หาทางออกได้หรือยัง หนูสองคนรอคำตอบอยู่นะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
อ้าวดีกันแล้วเหรอลูก
ค่ะ โกรธกันก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะคุณแม่
ดีฉันตัดสินใจแล้วว่าจะให้ตามิวเซ็นรับรองบุตรทั้งสองคน
คุณแม่
ขอเวลาเตรียมเอกสารสองวัน แล้วค่อยมาทำหนังสือรับรองบุตรกัน
ได้เลยค่ะคุณแม่
ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวก่อน
คะคุณแม่ จะรับขวัญหลานเหรอคะ
ใช่ ออม ไปยืนกับพวกเขาด้วย
ค่ะ
ฟ้า เอาทองมานี่สิ
ค่ะ เฮ้ย ทอง
นี่คือของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ฉันจะมอบให้กับหลานของฉัน
อุ้ยรวยแล้ว
<laughs> อ้าว รับนะ
เอ๊ะ นั่นมันตุ๊กตานี่
นี่เอาลูกปลอมมาตบตาฉันเหรอเนี่ย ดีนะที่ฉันรู้แผนเธอแต่แรกแล้ว
เอ้า ไม่ให้ลูกกินเหรอ
ฉันไม่ชอบเปิดให้ใครดู แล้วเธอล่ะ ลูกหิวไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้นะว่าเธอไม่ได้มีลูกจริงๆ นั่นไง
เออ แล้วของเธอล่ะ
เฮ้ยอย่านะ
นี่ไง ต้นตอของเสียงเด็กร้อง
เอามานี่ ตอนนี้เราสองคนลงเรือลำเดียวกันแล้ว เธออย่าทำให้แผนแตกก็แล้วกัน
หืมที่แท้ก็จะมาหลอกคุณจิรายุเหรอเนี่ย เตรียมทองจำนวนหนึ่ง เอ๊ะ ท่านประธานจะเอาไปทำอะไรกันนะ
ไปกันเถอะเดี๋ยวเขารอ
คุณแม่ พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ
จำไว้เลยนะ ฉันไม่มีทางรับพวกเธอมาเป็นสะใภ้เด็ดขาด
เออ ไม่รับก็ไม่รับสิ อย่างน้อยพวกเราก็ได้ทองกันมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่เยอะด้วย
หรอ จะบอกอะไรให้นะ ทองพวกนั้นมันเป็นของปลอม
ใช่ เธอเอาลูกปลอมมาหลอกฉัน ฉันก็เอาทองปลอมมาหลอกเธอ หลอกมาหลอกกลับ ไม่โกง
พ่อเขาเป็นคนดีเนาะอามี่เนาะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน